สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะ มหาวิทยาลัย ก็เรานะคะมาจากคณะพยาบาลค่ะก่อนอื่นก็ขอแนะนำชื่อนางสาวณัชชาสิค่ะวันนี้ก็ขอเรียกสั้นๆตัวเองว่าทรายแล้วกันนะคะแล้วก็มากับพี่ๆอีกสองคนค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวนะคะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อเกษินีชัยโมนะคะ จาก คณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เป็นนิสิตป.เอกค่ะ เชิญพี่
สวัสดีค่ะ ชื่ออุมาพรอินเนื่องนะคะ เป็นนิสิตปริญญาโทค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์จุฬาลงกรณ์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็พวกเรามาด้วยกันทั้งหมด3คนนะคะก็วันนี้เราอยู่กันที่งานสมุนไพรนะคะงานในวันนี้เนี่ยจัดเป็นวันที่2นะคะเดี๋ยวอยากจะสอบถามว่าวันนี้พี่ๆมาทำอะไรกันคะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาในส่วนของคณะพยาบาลค่ะ มาที่เนี่ยวันนี้วันแรกก็คือจะมา อยู่ที่บูธที่วัดคำประมงอโรคยาสารนะคะ ซึ่งเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งของที่บูธนี้นะคะ ในช่วงตอนบ่ายนะคะ เราก็ได้เริ่ม ชี่กงวิถีไทยนะคะ หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินชี่กงเหมือนกัน แต่ว่าในชี่กงวิถีไทยที่พัฒนาขึ้นมาจากงานวิจัยของท่านรองศาสตราจารย์ดร ธน อันนี้เบื้องต้นก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
แล้วพี่อูมาทำอะไรคะวันนี้
ค่ะวันนี้ก็มาร่วมฝึกชี่กงไป ชวน ทุกๆคนนะคะมาฝึกชี่กงไปด้วยกันค่ะ แล้วก็เราจะมี แจกสมุดนะคะ เป็น เกี่ยวกับการออกกำลังกาย แล้วก็การดูแลอาการตามแพทย์แผนไทยค่ะ ในผู้ป่วยมะเร็งค่ะ ก็เชิญชวนทุกๆคนมาที่บูธได้ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเรานะคะคณะพยาบาลเนี่ยก็มาเข้าร่วมแล้วก็มาช่วยชวน บุคลากรนะคะทั่วๆไปนะคะช่วยมาทำที่กงด้วยกันอยากจะสอบถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการทำชี่ ก็การมาเชิญชวนบุคลากรต่างๆนะคะเข้ามาทำชี่กงร่วมกัน
ค่ะก็อยากบอกว่าวันนี้ก็รู้สึกเป็นความรู้สึกที่รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าการทำจี้กงวิถีไทยเนี่ยเราคือคำว่าจี้กงเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินมาก่อนแล้ว แต่ว่าคำว่า แบบวิถีไทยเนี่ยทำแบบไหนทำยังไง ตอนแรกเราก็คิดว่าการทำจี้กงเนี่ยมันจะช่วยในการที่จะถ่ายทอดพลังได้จริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เราเคยได้สัมผัสเองแล้วตอนที่ทำที่วัดคำประมงที่เราไปออกค่ายจิตอาสากันนะคะ ความที่เป็นคนรุ่นใหม่เราก็จะรู้สึกว่าอุ้ยมันได้จริงหรออะไรแบบนี้นะคะ แต่สำหรับคนรุ่นใหม่เองตอนนี้เลยจะบอกว่า มีการถ่ายทอดพลังที่ ที่รู้สึกได้จริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองทำนะคะ ซึ่ง ชี่กงวิถีไทยเนี่ยเรามีการเผยแพร่ที่อีบุ๊กด้วยนะคะ อีบุ๊กแล้วก็มีที่YouTube ด้วย ก็ search เข้าไปใน YouTube ได้เลยว่าชี่กงวิถีไทยเนี่ยมีให้ทำตามตรงนั้นด้วย มันก็จะเป็นการฝึก ลมปราณคือลมหายใจท่าแล้วก็การหายใจอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ก็อยาก confirm ว่า ดีมากเลยค่ะ
สำหรับความรู้สึกเนี่ยเราก็ได้ถ่ายทอดกันไปแล้วนะคะ ก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันแต่ว่าเราอยากจะให้พี่อูช่วยโชว์
ช่วยโชว์
<laughs> ช่วยโชว์ท่าชี่กงสักสองสามท่า
ด้วยกันไหมคะ
อ่ะโซสาธิตนะคะเดี๋ยวใส่จะพากให้ว่า ท่า
มาค่ะน้องเหมียวค่ะ
ได้
เดี๋ยววันนี้พี่ๆเขาจะมาช่วยสาธิตให้เราดูกันนะคะ
เราจะทำถูกไหมนะ
เริ่มท่าแรก
ท่าแรก ท่าแรกเป็นท่าอะไรคะแล้วก็
ไม่มี
ประเมินพลังชี่
จะต้อง ประเมินพลังชี่ก่อน
เออ
นะคะก็คือยกมือขึ้นมา
ค่ะ ท่า
ยกมือขึ้นมาสองข้างใช่แล้วเขานะคะก็จะเหมือน
หายใจเข้าลึกๆ
ประเมินว่าก่อนที่จะทำเนี่ยเรารู้สึกยังไงนะคะโดยการหายใจเข้าออกลึกๆการหายใจเข้าออกลึกๆเนี่ยก็เหมือนเป็นการประเมินแล้วก็การฝึกพลังชี่ในตัวเองด้วยนะคะ
ท่าที่สอง
แล้วเราก็ยื่นมือออกใช่ไหมคะ
ค่ะตายแล้วเราจริงๆเราจำไม่ได้ ค่ะ
ยกมือออกหายใจเข้าค่ะ หาย มือเข้าหายใจออก ถ้าเรามีความตั้งใจในการทำแล้วก็มีสมาธินะคะ มันก็จะทำสัมผัสได้ว่าเราน่ะมีพลัง เหมือนเราได้ทำสมาธิไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่าอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าเราทำให้มันสอดคล้องกับลมหายใจ เราก็จะรู้สึก ถึงการบริหารแล้วก็การผ่อนคลายนะคะ
แล้วเราจะเริ่มการทำชี่กงท่าแรกประมาณยังไงดีคะ แล้วจุดโฟกัสที่ก้นกบก่อนเนาะ น่า
ได้ตรงไหนก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ แต่ลองถ้าเราก้นกบเนี่ยเราจะทำท่าประมาณไหนนะคะ
เรา
ท่าไหนนะ ขึ้นแล้วก็
ท่านี้ค่ะ
ทำให้กันนะคะพี่สาย
ท่าย่อเข่า
ยังไงนะ
อาจารย์ต้องขำ
หายใจเข้านะคะ
หายใจเข้ายืดตัวขึ้น แล้วก็เราหายใจออกเราจะค่อยๆหายใจออกนะคะแล้วก็พร้อมกับย่อเข่าลงแต่ว่าถ้าผู้ไหนนะคะมีปัญหาเกี่ยวกับข้อเข่านะคะก็ไม่ต้องย่อลงก็ได้ค่ะอันนี้เราก็จะกำหนดลมหายใจไปด้วยนะคะ
อีกท่าหนึ่งที่โฟกัสคอหอยไม่ขึ้น
เดี๋ยวต่อไปเราจะฝึกสาธิตอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เป็นการเปลี่ยนเป็นโฟกัสที่บริเวณศีรษะนะคะ เราจะมีการจับมือขึ้นสองข้างแล้วก็ใช่ แล้วเราก็ค่อยๆชูขึ้นข้างบน หายใจขึ้นลึกๆ ยกมือขึ้นนะคะ ขึ้นเหนือศีรษะเลย ใช่ หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ปกติเราจะทำด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3รอบนะคะ แล้วก็ค่อยๆหายใจออก หายใจเข้ารอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก ค่ะ อันนี้เราเป็นการสาธิตนะคะ ถ้าเบื้องต้นเราก็ที่จะสามารถนำไปยุกใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวถ้าตอนจบเนี่ยเราต้องทำยังไงนะคะ เมื่อเราประเมินพลังชีไปแล้วเนี่ย ตอนจบเนี่ยเราก็ต้องประเมินพลังชีเช่นกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราประเมินพลังชีดูว่าภายหลังทำแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ที่จริงก็คือก่อนที่เราจะประเมินพลังชีในตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะดำเนินการ บริหาร ชี่กงเนี่ยให้ครบทุกทั้ง4ท่าค่ะ อันนี้สมมติว่าครบทั้ง4ท่าแล้วนะคะ เราก็จะมาประเมินพลังตอนสุดท้ายนะคะว่ามันมีความแตกต่างยังไงกับการที่เราพิจารณาตอนแรกนะคะ ค่ะ
การประเมินพลังชีทำยังไงนะคะ
เอายังไงนะคะพี่โอ๊ค
ทำยังไงคะยกมือ
ก็เหมือนเดิม
นะ
ขึ้นค่ะ
เหมือนท่าแรก
เอามือขึ้นมา
ค่ะ
บริเวณ ตรงเอวนะคะ
ตัว
แล้วก็ค่อยๆเอามือยืดเข้ายืดออกนะคะ ส่วนใครนะคะที่ฝึกเป็นประจำนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าบริเวณฝ่ามือของเราเนี่ยมีความร้อนเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่มีความร้อนเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้การฝึกนะคะ แล้วก็การที่จะทำต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นผลชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วเราก็จะมีการปั้นพลัง
ปั้นพลังชีเหมือนเรารู้สึกว่ามีลูกกลมๆนะคะ อยู่ในระหว่างมือของเรานะคะ ก็จะเป็นการปั้น เหมือนเป็นการปั้นลูกวงกลมนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเก็บพลังชีใส่ตนเองนะคะก็จะ
โดยผู้ชายก็จะเอามือข้างขวาทับข้างซ้าย เป็นผู้หญิงก็จะเป็นซ้ายทับขวา แล้วก็ปั้นพลังชีมา แล้วก็รวบรวมพลังที่เราได้มาทั้งหมดมาไว้ที่จุดศูนย์กลางตรงนี้นะคะ
ตรงบริเวณสะดือนะคะ
ก็1นาทีในการทำสมาธิค่ะ
แล้วก็เป็นการทำสมาธินะคะ เพื่อทบทวนนะคะ แล้วก็เป็นการฝึกลมหายใจต่อเนื่องด้วยค่ะ วันนี้เราก็ทำการสาธิตนะคะ วิธีการทำชี่กงในวิถีไทยนะคะ โดยวันนี้เนี่ยอาจจะมีเวลาไม่มากพอนะคะที่น่าจะได้นำเสนอการทำชี่กงนะคะถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเปิด YouTube นะคะ ฝึกก็ได้อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็เราจะขอแนะนำว่าให้ฝึกในช่วงตอนเช้าค่ะ จะมีพลังค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำโดยการถอดรองเท้านะคะ ไปที่สนามหญ้าค่ะ จะทำให้ได้รับพลังชีนะคะที่มาจากพื้นดิน แล้วก็ซึมซับเข้าไปสู่ร่างกายของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวอยากจะขอให้เชิญชวนบุคคลที่ยังไม่ได้มางานในวันนี้เนี่ยให้เขารู้ว่าในงานนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างโดยเฉพาะบูธของเราอโรคยาสารเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็จะขอให้เชิญเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมางานนี้ค่ะ
ค่ะก็จะขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่นะคะที่ อาจจะลังเลใจในการที่จะใช้สมุนไพรหรือว่าใช้ศาสตร์ อื่นๆที่เป็นทางการแพทย์ทางเลือกนะคะซึ่งเราก็ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ช่วยเราได้เยอะนะคะก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอาจจะ สงสัยว่า เป็นไปได้จริงเหรอหายจริงเหรอ ค่ะแต่พอตัวเองได้สัมผัสแล้วนะคะก็มีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับการจัดงานในวันนี้ซึ่งแต่ละบูธก็จะมีหลากหลายสาขานะคะโดยเฉพาะของเราเนี่ยเราก็จะมีการฝังเข็มการพอกตาพอกที่เข่าแล้วก็มีการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการรักษามะเร็งด้วยสมุนไพรนะคะค่ะก็อยากขอเชิญชวนให้ทุกคนมาที่งานนี้นะคะแล้วก็ลองมาเปิดใจดูว่าที่นี่นะคะก็จะมีแต่ละบูธที่ ดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ก็เชิญเช่นกัน
และสำหรับพี่อูล่ะคะ
ค่ะสำหรับพี่ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะก็ สมุนไพรเป็นสิ่งที่คือเพิ่งมางานนี้เป็นปีแรกนะคะก็รู้สึกแบบประทับใจและหลากหลายมากค่ะก็เราอาจจะยังไม่เห็นในมุมต่างๆของสมุนไพรค่ะสำหรับในส่วนของอโรคยาสารของเรานอกจากที่น้องเหมียวพูดไปแล้วก็คือมีโซนสุขภาพมีสมุนไพรการนวดแผนไทยนะคะแล้วก็ในโซนของอื่นๆก็มีสมุนไพร มีสมุนไพรให้บริการแล้วก็ยาสมุนไพรต่างๆซึ่งน่าสนใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ที่บูธเราได้รับความสนใจมากๆเลยนะคะก็เชิญชวนให้ทุกท่านมาที่นี่นะคะที่สำคัญคือที่นี่เนี่ยคือฟรีด้วยนะคะค่ะ
ถ้าใครยังลังเลอยู่นะคะ ก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ จนถึงวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ค่ะ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าว่างเนี่ยสามารถเดินทางมาได้เลยนะคะ เราเนี่ยอยู่จัดอยู่ที่ Impact นะคะฮออยู่ที่ 12 นะคะ เดินทางเข้ามาเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะคะแล้วก็จะพบกับบูธของเรานั่นเองค่ะ การเดินทางเนี่ยก็สะดวกมากๆ สามารถเดินทางมาด้วยรถยนต์ หรือว่าเราจะเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าก็ได้ค่ะ สามารถเดินทางเข้ามานะคะแล้วก็มาถึงอยู่ที่สถานีทะเลสาบนะคะ ของเมืองทองธานี เราก็เดินมาเนี่ยไม่ไกลนะคะ เราสามารถมาเข้ามาจอยกันได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พวกเรานะคะจากคณะพยาบาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็ขอฝากไว้นะคะ เชิญชวนทุกท่านมาร่วมงานค่ะ แล้วก็เราเนี่ยมีวิจัยนะคะ support ในเรื่องของสมุนไพรนะคะ มานำเสนอให้ประชาชนนะคะ แล้วก็บุคลากรทั่วไปเนี่ยได้รับรู้แล้วก็รู้ถึงคุณประโยชน์นะคะ แล้วก็ วิธีการใช้ต่างๆได้ด้วยค่ะแล้วมาพบกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ